ฮือฮาที่สุดสำหรับโผครม.อนุทินหนึ่งหรือครม.ชุดใหม่นี้ก็คือการที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้มีการทาบทามอาจารย์บวรศักดิ์ อุวรรณโณนักกฎหมายมหาชน ซึ่งเรียกว่าเป็นกูรูกฎหมายระดับอ๋องระดับเทพของประเทศไทยเข้ามาร่วมรัฐบาล โดยอดีตเนี่ยตัวอาจารย์บวรศักดิ์ อุวรรณโณเนี่ยเคยเป็นรองประธานสภาปฏิรูป แห่งชาติหรือสปช.เคยเป็นกรรมการ กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเคยเป็นที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็เคยเป็นเลขาครม.แต่ตัวอาจารย์บวรศักดิ์นี้ไม่เคยรับตำแหน่งทางการเมืองมาเลยปัจจุบันอายุ70ปี แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัวท่านเนี่ยเรียกว่าตกปากรับคำนายอนุทินจะมาเป็นรองนายกแล้วก็ดูกฎหมายให้โมเดลดังกล่าวก็จะใช้กับผู้นำประเทศก่อนหน้านี้หลายคนที่เคยทำมาเช่นสมัยทักษิณก็มีนายวิษณุเป็น รองนายกแล้วก็ดูเรื่องที่ปรึกษากฎหมายสมัยพลเอกประยุทธ์สมัยอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์บวรศักดิ์ก็จะมาทำหน้าที่คล้ายๆกับอาจารย์วิษณุนี่แหละก็คือเป็นรองนายกที่ดูแลเรื่องกฎหมายดูแลเรื่อง ข้อพิพาทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายแล้วก็รวมถึงเรื่องการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายกับตัวนายกและตัวครม.ถือว่าเป็นเรื่องฮือฮามากพอสมควรเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยเคยถูกทาบทามมาหลายครั้งแล้วแต่เจ้าตัวไม่เคย เรียกว่าตกบาปรับคำใครเข้ามาร่วมครม.เข้ามาทำงานการเมืองเลยแต่คราวนี้ก็จะมาร่วมรัฐบาลอนุทินหนูหนึ่งแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีดูเรื่องกฎหมาย